Hello everyone, welcome back my English classroom. My name is ณัฐการอู่รอด หรือที่นักเรียนเรียกกันครูอายนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ในบทที่ 6 Unit 6 Help at Home แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ ครูอายขอทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปนะคะในเรื่องนี้ Unit 6 เราเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ What is this? ถูกต้องค่ะ Wash my clothes. ต่อไปนะคะ What is this picture? ถูกต้องค่ะ Clean the bathroom. Next. What is this? Dry the dishes. ถูกต้องค่ะ Next picture. Make my bed. ถูกต้องค่ะ What is this picture? ถูกต้องค่ะ Sweep the floor. ต่อไปนะคะ What is this picture? ถูกต้องค่ะ Tidy my bedroom. ต่อไปนะคะ What is this? Put the rubbish out. ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ What is this? Water the plant. ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ What is this? ถูกต้องค่ะ Cook dinner. และ the picture สุดท้าย the last picture is ถูกต้องค่ะ Lay the table. เป็นยังไงบ้างคะ ทบทวนคำศัพท์แล้ว นักเรียนคนไหนที่ตอบถูกได้ทั้งหมดเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ตอบไม่ถูกจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ หมั่นทบทวนนะคะ หมั่นทบทวนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะจำได้เองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับ have to และ has to กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะลงโครงสร้างหลักนะคะ ครูอายขอยกตัวอย่างประโยคให้นักเรียนรู้จักก่อน ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาดูรูปภาพกันก่อนเลยนะคะ What is this picture? จากที่เราทบทวนกันไปแล้ว รูปภาพนี้ เขากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่คะถูกต้องค่ะ Water the plant ก็คือกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นั่นเองอ่ะถ้าเกิดเราจะบอกเป็นประโยคโดยใช้ have to และ has to เราจะบอกได้ว่าอย่างไรคะ ให้นักเรียนทดลองตอบดูนะคะ ผิดได้ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้นักเรียนได้ใช้ความคิดนะคะ ลองผิดลองถูกไม่เป็นไรนะคะ ได้ไหมเอ่ยเราลองมาดูเฉลยกันนะคะ I have to water the plants. I have to water the plants. Have to มีความหมายว่าต้องหรือจะต้อง เช่นประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่าอย่างไรเอ่ย I have to water the plants. ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ เห็นไหม ต่อไปค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างในประโยคบอกเล่า เดี๋ยวจะลองดูในประโยคปฏิเสธบ้างนะคะดูรูปภาพนี้ค่ะนักเรียน จากนั้นลองเดาดูซิว่า เขากำลังทำกิจกรรมใดอยู่ แต่อย่าลืมนะว่าเป็นประโยคปฏิเสธเห็นเครื่องหมาย cross ไหมคะลองตอบดูนะคะ โอเค ลองดูเฉลยกันเลยดีกว่า She doesn't have to sweep the floor. She doesn't have to sweep the floor. Doesn't have to ในที่นี้เป็นประโยคปฏิเสธ นั่นมีความหมายทั้งประโยคว่า เธอไม่ต้องกวาดพื้น เป็นยังไงคะ Doesn't have to ไปต่อกันเลย have to และ has to นะคะ มีความหมายคือต้องหรือจะต้อง ในที่นี้อาจจะถูกบังคับให้ทำโดยที่อารมณ์ของเราเนี่ยไม่อยากจะทำนะคะ เช่นจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปลงโครงสร้างหลักของประโยค ของการใช้ have to และ has to นะคะ ครูอายมี 1 คำถามอยากจะถามนักเรียนนะคะ ว่า What does Peto like doing? What does Peto like doing? เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ ฟังบทสนทนานะคะหนึ่งรอบสำหรับนักเรียนนะคะที่ดูอยู่ที่บ้าน ให้นักเรียนกดฟังวิดีโอก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นให้หนูกด pause วิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ และออกเสียงตาม พร้อมนะคะ Listen carefully. One, two, three.
Pupil's Book, Unit 6, page 72. 9. What does Pedro like doing? Listen and choose.
What do you have to do today, Pedro?
I have to collect the books. What about you?
I have to water the plants.
Who has to feed the fish today?
Emma does.
Lucky her. I love feeding the fish. Who has to feed the fish tomorrow?
You do.
Oh, good!
ค่ะ จบไปแล้วสำหรับบทสนทนา เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบของเปโตรหรือยัง ไม่เป็นไรค่ะ ครูอายจะมี choice ให้หนูเลือกทั้งหมด3 choice นะคะ เรามาดู choice ข้อที่ 1 กันดีกว่า Letter A collecting the books collecting the books ใช่คำตอบข้อนี้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ใช่ไปต่อนะคะ ดูข้อ B bird บ้างดีกว่า Watering the plants watering the plants ใช่คำตอบของข้อนี้ไหมคะ ถ้ายังไม่ใช่ไปต่อค่ะ Letter C feeding the fish feeding the fish ใช่คำตอบของข้อนี้ไหมคะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถูกต้องค่ะ What does Pedro like doing ก็คือ letter C นั่นเอง feeding the fish นะคะอ่ะ เก่งมากเลย เดี๋ยวเราจะลงโครงสร้างหลักกันแล้ว เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า have to และ has to นะคะ ประธานสำหรับประธานที่เป็น I you we they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์มีมากกว่า 1 สิ่ง 1 คน เราจะใช้กับ have to นะคะ ดูตัวอย่างที่ประโยคบอกเล่า เช่น I have to water the plants. I have to water the plants. ต่อไปมาดูที่ประโยคปฏิเสธบ้าง ประโยคปฏิเสธ เราจะใช้ตัวอย่างประโยค เช่น I don't have to water the plants. I don't have to water the plants. ต่อไปประโยคคำถามบ้าง ประโยคคำถามนะคะ เราจะนำ do ขึ้นมาไว้ด้านหน้าของประโยคค่ะ เช่น Do you have to water the plants? Do you have to water the plants? ต่อไปค่ะ เป็นสำหรับประธาน he she it หรือประธานที่เป็นเอกพจน์ a bird a cat a dog หรือจะเป็น Peter Jenny Kate ได้หมดเลยนะคะ ที่เป็นเอกพจน์ เรามาดูกันเลยดีกว่า ถ้าเป็นเอกพจน์นะคะ หรือ he she it เนี่ย ประธานจะต้องใช้กับคำว่า has to has to เรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันก่อนเลย ประโยคบอกเล่านะคะ He has to cook dinner. He had to cook dinner. ต่อไปค่ะ ประโยคปฏิเสธบ้าง He doesn't have to cook dinner. He doesn't have to cook dinner. ต่อไปค่ะ ประโยคคำถามเราจะนำ does ขึ้นมาไว้ด้านหน้านะคะ Does he have to cook dinner? Does he have to cook dinner? เมื่อเรานำ does หรือ doesn't มาไว้ในประโยคแล้ว เราจะเปลี่ยนจาก have has to เป็น have to นะคะ ดูได้จากในตัวอย่างได้เลย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ การเรียนเรื่อง have to และ has to ถ้าเกิดว่านักเรียนเกิดข้อสงสัย หรือมีอะไรไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนกดวิดีโอดูซ้ำหลาย ๆ รอบเพื่อความเข้าใจนะคะ แล้วก็ครูอายมีแบบทดสอบเป็น Google Form เดี๋ยวจะส่งลิงก์ตามไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูอายก็จบการสอนเพียงเท่านี้แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะ อยู่บ้านรักษาสุขภาพนะคะ หมั่นล้างมือ แล้วก็สวมแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านหรือใกล้ชิดกับผู้อื่นนะคะ ค่ะครูอายขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ